ยินดีด้วยพระเอกช่องดัง พาพ่อแม่สู่ขอแฟนสาวเตรียมสละโสดแล้ว แฟนๆร่วมแสดงความยินดีกับคู่รักสุดน่ารัก พระเอกเจ็ดสี บูม กิตต์ก้อง กีฟ ดราภดา หลังหนุ่มบูมและครอบครัวได้พาพบครอบครัวฝ่ายหญิง และสู่ขอสาวกิฟแต่งงานแล้วเรียบร้อย โดยพระเอกคนดังเผยโมเมนต์นี้และแคปชั่นว่า พาคุณพ่อคุณแม่มาสู่ขอครับ คุณพ่อของน้องก็อนุญาตแล้วครับ 2 มีนาคม 2566 ส่วนฝ่ายหญิงก็โพสต์ภาพเดียวกันพร้อมแคปชั่นว่า มีหนุ่มพาคุณพ่อกับคุณแม่ของเขามาเข้าพบคุณพ่อของเราค่ะ ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นค่ะ ยินดีต้อนรับว่าที่ลูกชายคนโตของคุณพ่อเข้าสู่บ้านเราค่ะ และขอฝากตัวเป็นว่าที่ลูกสาวคนโตของบ้านคุณพ่อคุณแม่หมีจ๋าด้วยนะคะ 2 มีนาคม 2566